โง่
ส่งมาให้ด้วย
อีไม่มีปัญญาอีไม่มีปัญญาเอะอะเอะอะก็แขวนอีควาย
โอ้ my god เราจะเริ่มอัดคลิปกันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราอย่าพูดคำหยาบกันนะคะ
เล่นเสียตึง
อ๋อเฮ้ยมันมันแย่งมันแย่งมันแย่งเมนฉัน
ๆเมนกี่โมง
ไม่ต้องเธอต้องเขาแย่งเมนฉันสิ
อ๋อ
วิใครก็ได้หยิบตัวโรสทอยหน่อย
นี่ไง
จะหยิบตัวโรสทอยจริงๆหรอคะ
จริงค่ะแบบโรงพยาบาล
วันนี้เราเจอโอลาฟสามหัว โอโอโอวันนี้เราเจอโอลาฟสามหัว
อุ้ย ฝั่ง ฝั่งตรงข้ามเขาจะยิงเขาจะยิงลูกบอลหิมะได้เหมือน snowman ใน Minecraft ไหมคะ
แต่ผมว่าน่าจะไม่รัวนะคะ
จริงปะคะทรงนี้เขาคงจะโยนมาเป็นกับดักหนามแน่ๆเลย ดิฉันรู้สึกกลัวมาก อวัยวะเพศของฉันสั่น
ฝั่งนู้นเกิดบนโรงพยาบาล ฝั่งนู้นเกิดบนโรงพยาบาลหนาค่ะ
ขออนุญาตไม่เสวนากับคนประจำ เนื่องจาก
อุ้ย
เฮ้ยเอาแล้วโอลาฟมาตามหาเอลเอลซ่าแอนนาจินตลา
โอ้
ตามหาจินตลาแล้ว
เอ๊ะ อะไรแอเรียลแอเรียลนะคะ ดิฉันได้ยินไม่ผิดใช่ไหม
แอเรียลแอเรียลแบบใดมีปิดหน้าต่างนะคะ
มันมาตามหามันมาตามหาจินตลา
โอ้ my god
แอนนา
เขาปิดหน้าต่างหมดเลยค่ะ เขาเปลี่ยน โอ้ยล้อแตกนี่เสลออะไร
ว้ายน้องคะรักษามารยาทเลยค่ะ
อุ๊ยอุ๊ย
เอ๊ะน้องคะวาจาแบบนี้มันจะไม่ดี
มีมารยาทเหมือนราชา
โอ้ my god
ได้ข่าวว่าดิฉันมารยาทดีที่สุดในกลุ่มนี้แล้วนะคะ
อ๋อ
โดนเฉยเลยคุย
ปะจ๋าจริงปะจ๋าโอ้ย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 
อะไรอยากมีคนคลางเสียวในแถวนี้
โอ๊ย ดิฉันโดนทุบแล้วค่ะ ดิฉันรู้สึกเจ็บไม่ไหวเลย ตอนนี้หลังของดิฉันเต็มไปด้วยหนามของโพคาม ว้ายโดนหนีบ อุ๊ย
โอลาฟแขนสั้นมากไปต่อแขนมาเพิ่มนะ
คือบูลลี่แขนโอลาฟฉ่ำอ่ะ
ฉันโดนโรสทอย
ดิฉันไม่ไหวแล้วค่ะ
โอ้ my สากอส
อะไรวะ
ฉันสัมผัสได้ว่าว้ายเขามีดีดจริงๆด้วย
เออ
เอาน้ำหอมไหม
เอาค่ะ รอสักครู่นะคะ
โอ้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 เรื่องราวดีๆเวอร์ เออเรื่องราวดีๆเวอร์
โอ้นวมมือใครเนี่ยโอ้ my god
โอ้ยอย่าจับย่างนะคะ
มาถอดกันก่อนมาถอดกันก่อน
ไม่ ดีตรงไหนคะ
ถอดอยู่กับ
มาถอดมาถอดเอาเอามาถอดกันมาถอดกันเองได้
เออ
ทำไมทำไมคุณเชียร์ลีดเดอร์ไม่รี cooldown ให้ดิฉันคะ
อ้าวไม่รู้
เออ
เออพอดีว่าเรากำลังเออมีเพศสัมพันธ์
เฮ้ย
ล่าสุดมีเพศสัมพันธ์แล้วค่ะ ล่าสุดมีเพศสัมพันธ์แล้วนะคะทุกคน
เซ็กทอยเหรอ
เขาเทเรอุ้มแล้วค่ะ
ไม่นะ ทำไมพวกเธอไม่บอกฉันว่าเขาจะมาอุ้ม
ดิฉันก็ไม่รู้ค่ะเขากดไปปุ๊บแล้วเขาก็ไปเลย
ถูก
คืออะไรอะ ลงมาแล้ว
มาช่วยดิฉันทีค่ะดิฉันจะตุ๊บจะใจแล้ว
ไปค่ะไปไหนก็ไป
โอ้ไม่
ไม่
คำสั่งไม่ได้
ไม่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 
Oh my god Oh my god Oh my god ระวังหนาค่ะ
กระแพงกระแพง
Oh my god เรื่องราวดีๆเวอร์ Oh my god Oh my god
ดีจริงๆค่ะ ว้ายไม่โดนนะคะ
มีมีมีนาฬิกาให้เอาไหมราชา
โอ้ยดิฉันโดนค่ะ
ขอยาโซ่งนะคะ
ก็ยังโดนอยู่ดีค่ะ
อีดอกดีนี้ช่ำเลย
โอ้ย ช่วยด้วยค่ะดิฉันอยู่กำลังจะอยู่กลางไม้เออ
เออ
วาย แรงเกินพี่จี้
กดไฟสามวิวไม่ทัน
เฮ้ยแต่ฝั่งเราก็ไม่รอดเหมือนกันรอดหรือเปล่า
ฝั่งนั้นไม่รอดอะ
ไม่รอดไม่รอดกี่โมง
รออยู่
คุณเจียได้โปรดรีบลุกขึ้นมาได้หรือไม่
ได้เลยเพขา
มันจะปาน้ำแข็งมันจะปาน้ำแข็ง
ทาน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 เอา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 นาฬิกาไปเอาไม่ทันแล้วทางแม่ง
ไม่ทัน
เฮ้ย
ไม่ทันแล้วพี่คะ
เออเลิศ เออเลิศ เออเลิศ
เลิศเกินค่ะพี่จี้
เลิศคนไทยคนไทย
ไปค่ะ
กลับบ้านค่ะ
สรุปชาเลนก็ไปไม่รอด
ไปรอดค่ะดิฉันยังอยู่ในศีลธรรมและวาจาที่ดี
เติมน้ำ